ตรงเนี้ยผมมองว่ามันเป็นเหรียญ2ด้านนิกิวาอิกรุ๊ปอะครับผมเริ่มขายวัตถุดิบตอนผมมี 30 สาขา 20 สาขาแรกเนี่ยเติบโตจากค่าแฟรนไชส์แรกเข้า และผมทำไว้แล้วว่า Economy of Scale ผมจะอยู่ที่ 30 สาขา ก็คือพอผมได้ครบ 30 เนี่ยครับ volume ในการสั่งวัตถุดิบเนี่ยจะทำให้ผมสามารถส่งวัตถุดิบในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด หรือเท่ากับท้องตลาดได้ให้กับลูกแฟรนไชส์ผมอะเห็นแฟรนไชส์มาเยอะมากที่เปิดสาขาแรกสาขา 2 เลยเซ็นสัญญาปุ๊บแกต้องซื้อชั้นแพงเท่าไหร่ก็ต้องซื้อ แล้วอย่างที่บอกแหละครับไม่มีทางหรอกครับที่จะขายเท่าราคาตลาดหรือถูกกว่า เพราะว่ามีแค่ 2-3 สาขา ถามว่าคิดอย่างนี้ผิดไหม มันก็ไม่ผิดหรอกครับ ลูกค้าซื้อแฟรนไชส์ไปความชำนาญในธุรกิจก็ไม่มีทำเลก็สู้เราไม่ได้ ยังมาต้องรับต้นทุนที่แพงกว่า มาจ่ายค่า brand loyalty อีก franchise fee แรกเข้าก็จ่าย มันจะอยู่รอดได้ไงครับนึกออกใช่ไหมสำหรับผมนะผมมองว่าถ้าไม่ซื้อเนี่ยมันต้องบอกว่าทำไมเขาถึงไม่อยากซื้อแล้วกัน มันบังคับให้ใครรักเราไม่ได้หรอกครับถ้าเราไม่ได้ดีพอจริงๆ แล้วทำยังไงให้เขาอยากซื้อ สมมติพื้นที่นั้นคุณขายของดีนู่นนี่นั่นทุกอย่างเลยแต่เขาติ๊กกี้ ผมใช้วิธีการเคลียร์ก่อนเสมอ ก็คุยเลยว่าพี่ทำยังไงพี่ถึงจะซื้อผมพี่รู้หรือเปล่าพี่ผิดสัญญาอยู่ ไปพร้อมหาเลยครับ คุย clear cut ว่า step ต่อไปเอายังไง เราก็ต้องมีการเข้าไป audit บังคับใช้สุ่มตรวจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใช้เรื่องของกฎหมายเข้าไปคุยเลย อันนี้คือ step สุดท้าย ถ้าราคาวัตถุดิบก็ดีเขาผิดสัญญาอย่างจงใจนะครับ กฎหมายคือสิ่งที่ต้องใช้เป็นสิ่งท้ายๆเลยแล้วกันครับที่จะบังคับใช้เรื่องของแฟรนไชส์